ดร.อาจพิสารวานิชผู้เชี่ยวชาญเศรษฐกิจระหว่างประเทศและอาเซียนวิเคราะห์กรณีแรงงานกัมพูชาทยอยกลับประเทศซึ่งแรงงานกัมพูชาที่ทำงานในไทยปี หกเจ็ด มีประมาณ หนึ่งจุดสองห้า ล้านคนกระจายอยู่ในภาคก่อสร้างเกษตรและบริการคิดเป็น ยี่สิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของแรงงานในไทยและ สิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของแรงงานจากประเทศ ซี แอล เอ็ม วี โดยแรงงานเหล่านี้มีบทบาทสำคัญต่อเศรษฐกิจไทยสร้าง GDP ไทยอยู่ที่ ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ มูลค่ากว่า เก้าจุดสามห้า ล้านบาทซึ่งมีการคาดการณ์ว่าผลกระทบหากแรงงานกัมพูชากลับประเทศ สามถึงห้า แสนคน พบว่าจะทำให้ GDP ไทยลดลง ห้าจุดสามถึงแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ โดยภาคบริการจะได้รับผลกระทบมากที่สุด รองลงมาคือก่อสร้างและเกษตร ผลกระทบนี้ไม่เพียงกระทบต่อไทยแต่ยังกระทบกัมพูชา เพราะแรงงานที่กลับไม่มีงานรองรับ อาจทำให้รายได้แรงงานกัมพูชาหายไปเดือนละ สามพัน ถึง ห้าพัน ล้านบาท หรือปีละ สามหมื่นหกพัน ถึง หกหมื่น ล้านบาท คิดเป็น สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ของ GDP กัมพูชา และอาจสร้างแรงกดดันทางเศรษฐกิจและการเมืองต่อผู้นำกัมพูชาด้วย ทั้งนี้มีข้อเสนอแนะคือไทยควรเร่งหาแรงงานทดแทนจากเมียนมาและลาว จัดทำยุทธศาสตร์แรงงานต่างชาติระยะยาว สร้างแรงจูงใจให้แรงงานไทยเข้ามาทำงานแทน เช่นเพิ่มค่าจ้างและสิทธิพิเศษทางการเงิน รวมถึงศึกษาความเป็นไปได้ในการนำแรงงานจากบังคลาเทศหรือศรีลังกามาทำงานในไทยค่ะ